Tone Up Cream ครีมบำรุงผิวหน้าที่ช่วยปรับผิวหน้าให้สว่างสุขภาพดีทันทีที่ทา สูตรใหม่จาก Cosmania สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review ที่ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องผลิตค่ะ อยากรู้ว่าห้องนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันหลังกิฟพาทุกคนมาแอบดูค่ะ แต่สำหรับวันนี้กิฟมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนมากๆเลย บอกเลยว่าตัวนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดจากน้องๆ อาร์ แอนด์ ดี ที่วิจัยแล้วก็คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมา อยากจะบอกว่าน่าใช้มากๆ บอกเลยว่าหลังจากโพสต์ ad สินค้าออกไปแล้วนะคะลูกค้าที่เพจอะค่ะทักกันเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลการทำแบรนด์เยอะมากๆเลยค่ะ และสินค้าที่กิฟพูดถึงอยู่ก็คือน้อง Tone Up Cream สูตรนี้ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าน้อง Tone Up สูตรนี้เขามีดียังไงแล้วมีสรรพคุณอะไรบ้าง อาร์ แอนด์ ดี เขาใส่สารสกัดหรือส่วนผสมอะไรลงไปบ้าง ก่อนจะไปรู้จักน้อง Tone Up Cream กันนะคะ ฝากกด subscribe ให้ Cosmania ก่อน หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปฟังกันต่อเลย น้อง Tone Up นะคะเขามีชื่อเต็มๆว่า Milky Bright Tone Up Cream มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยค่ะ เป็น Tone Up นะคะที่จะช่วยปรับสีผิวให้แลดูกระจ่างใสสุขภาพดีทันทีที่ทาเลยล่ะ แถมยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะร้ายทั้ง ห้า แบบนะคะ ได้แก่ ห้า จี ยู วี IR Blue Light แล้วก็ Pollution ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ บีบออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย เกลี่ยได้ไม่เป็นคราบ สามารถใช้ได้ทุกเฉดสีผิวเลย อุดมไปด้วยสารสกัดนานาชนิดเลยล่ะ เรามาดูสารสกัดตัวแรกกันเลยค่ะ อัลลันโทอิน เป็นสารสกัดที่ได้จากรากและใบของพืชที่ชื่อว่าคอมเฟช่วยในเรื่องลดการอักเสบของแผลเพื่อลดรอยดำรอยแดงให้ดูจางลง บรรเทาการระคายเคืองของผิวที่เกิดจากการแพ้ต่างๆค่ะ แล้วก็เสริมให้ผิวของเราแรงแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แถมยังช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำใต้ชั้นผิว จึงทำให้ลดการเกิดผิวแห้งลอกผิวหยาบกร้าน ผิวแห้งจากอากาศหนาวได้ทำให้ผิวสุขภาพดีดูอิ่มน้ำค่ะ นอกจากนั้นนะคะอัลลันโทอินยังมีสรรพคุณช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกไป ด้วยการทำให้เซลล์หนังกำพร้าอ่อนนุ่มขึ้น แล้วก็คลายตัว จึงกระตุ้นให้เกิดกระบวนการหลุดลอกออกไปได้อย่างง่ายดายค่ะ ส่งผลให้เซลล์ผิวใหม่อ่ะได้รับสารอาหารแล้วก็การบำรุงได้ดีขึ้น เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพได้อย่างอ่อนโยนเลยล่ะ จึงเหมาะกับสาวๆที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ สารสกัด white strawberry จากญี่ปุ่น นั่นก็คือสตรอเบอรี่สีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยสื่อถึงความงามตลอดกาลซึ่งสตรอเบอรี่สีขาวอันนี้เขามีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า First Love มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ช่วยรักษากลไกการต้านอนุมูลอิสระของผิวหนัง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียน แล้วก็ยังช่วยลดริ้วรอยด้วยค่ะ สารสกัดจากน้ำนมฮอกไกโด ได้จากนมวัวฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเลย ไม่ใช่วัวธรรมดานะ เป็นวัวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีเลยล่ะทำให้สร้างปริมาณไขมันโปรตีนและสารอาหารที่มีประโยชน์ได้มากกว่าวัวทั่วๆไป สารสกัดจากนมฮอกไกโดนะคะ จึงมีคุณภาพโดดเด่นในเรื่องประสิทธิภาพกับผิว อุดมไปด้วยโปรตีนที่เป็นอาหารของผิว และยังเป็นสารต้านความเสื่อมของเซลล์ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่แห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น ปรับสภาพผิวให้กลับมามีความนุ่มชุ่มชื้น และยังช่วยกระชับรูขุมขนลดเลือนริ้วรอย จี ไว วี ซี อี สารสกัดตัวนี้นะคะ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีโมเลกุลเล็กมากๆเลย สามารถซึมลงไปใต้ชั้นผิวได้ง่าย ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำแถมยังป้องกันผิวจากรังสี ยู วี และเป็นสารที่สามารถละลายน้ำได้ มีความเสถียรสูง ช่วยลดการสังเคราะห์เม็ดสีเมลานิน เพิ่มกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจน ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยค่ะ Infra-Guard ปกป้องได้แบบ ทรี in วัน เลยล่ะค่ะ ปกป้องได้ทั้งรังสีอินฟราเรดแสงสีฟ้า แล้วก็มลภาวะค่ะ ช่วยปกป้องผิวของเราไม่ให้ผิวของเราชราไปก่อนวัยด้วย ภายใต้การทำงาน สอง กลไก หนึ่ง ขัดขวางการสร้างอนุมูลอิสระของไมโทคอนเดรีย เพื่อผลลัพธ์ในการลดการสร้างเอนไซม์ที่ทำลายคอลลาเจน กลไกที่ สอง ก็คือช่วยสนับสนุนการทำงานของไมโทคอนเดรียในการสร้างพลังงานค่ะ เรามาดูกราฟการทดสอบ Infra-Guard กันดีกว่าค่ะ ซึ่งกราฟแรกนะคะจะเป็นการทดสอบการป้องกันเคราติโนไซต์จากแสงสีฟ้า อีกกราฟหนึ่งนะคะจะเป็นการทดสอบไฟโบบลาสต์จากแสงสีฟ้าค่ะ ซึ่งทั้งเคราติโนไซต์และไฟโบบลาสต์นะคะ เขาจะอยู่ในชั้นผิวหนังของเรา จะเห็นได้ว่าการทำงานของ Infra-Guard ได้ผลดีเลยทีเดียว ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะก็คือไนอาซินาไมด์มีคุณสมบัติช่วยในการปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกระจ่างใสขึ้น ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูเกราะป้องกันของผิว และยังช่วยลดการเสียความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนอีลาสติน ลดการเกิดสิว ลดรอยดำรอยแดง แล้วก็การอุดตันของรูขุมขนค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่น้องๆ อาร์ แอนด์ ดี อะค่ะ เขาคัดสรรไว้ให้ใส่ใน tone up cream สูตรนี้ และสำหรับใครที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ บอกเลยว่าหมดกังวลได้เลยค่ะ เพราะสูตรนี้ อาร์ แอนด์ ดี เขาไม่ใส่น้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย และสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะทำแบรนด์ tone up ก็สามารถ add ได้ตรงนี้สอบถามเข้ามากันได้เลยค่ะ Cosmania ของเรานะคะ เราให้บริการแบบ one stop solution ค่ะ ซึ่งเป็นบริการที่แตกต่างจาก one stop service ของ โอ อี เอ็ม ทั่วๆไปที่เขาจะผลิตให้เราเบ็ดเสร็จเพื่อให้เราพร้อมขาย แต่เราให้มากกว่านั้นค่ะ ซึ่งในส่วนของ one stop solution นะคะ เราจะเพิ่มในส่วนของ product development เข้ามา ซึ่งทำให้ลูกค้าสามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดหรือทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราค่ะ เราจะพูดคุยปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ เราจะวาง position ของแบรนด์ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ด้วย ซึ่งเรานะคะจะทำการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย การวางราคาขาย การจัดจำหน่าย การวางแผนการตลาด รวมไปถึงการคำนวณกำไรแล้วก็ต้นทุนตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ซึ่งบริการตรงนี้จะช่วยปิดประตูความเสี่ยงให้กับผู้ประกอบการได้ค่ะ หากผู้ประกอบการนะคะ ไปจ้างทีมการตลาดหรือทีม Product Development ข้างนอกเนี่ยบอกเลยว่างานเนี้ยหมดเป็นแสนค่ะ แต่ Cosmania เราบริการตรงนี้ให้กับลูกค้าฟรีๆไปเลยค่ะ หากใครสนใจบริการนี้ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้ Cosmania ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าครั้งหน้ากิฟมีผลิตภัณฑ์อะไร ดีๆมาแนะนำหรือว่ากิฟจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมห้องไหน วันนี้กิฟไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ